ชีวตเราไม่มีใครหรอกไม่เคยทำบาปไม่มีใครไม่เคยทำชั่วจะเป็นเกี่ยวกับตนเองหรือเกี่ยวกับคนอื่นจะมีคนรู้ไม่รู้ก็แล้วแต่ละแม้จะทามาถ้าเราไม่สามารถปล่อยวางความชั่วนั้นได้ท่านก็ไม่สามารถเข้าถึงธรรมท่านก็จะเวียนเป็นวัฏฏะไปสู่บาปไปสู่ความทุกข์ เหมือนนรกฉะนั้นคนที่เคยทำบาปเคยทำชั่วทำอะไรมาหนึ่งทันละชั่วให้ได้นะอย่าทำอีกเพราะว่าถ้าท่านทำอีกเนี่ยไม่รู้จะมีเวลาท่านได้ละชั่วไหมไม่รู้ว่าท่านจะละทันทไหมจะละหมดไหมท่านอาจจะตายก่อนที่จะได้ละทั้งี่ท่านคิดว่าท่านจะละฉะนั้นเราจะต้องละชั่วให้ได้มากที่สุด ทำไมหลักการปฏิบัติพุทธเจ้าจึงขึ้นต้นด้วยการละชั่วพอละชั่วแล้วเราก็ทําความดีเพื่อให้ความดีนั้นมาทดแทนความชั่วถ้าเราไม่ทําความดีนะมันอาจจะเป็นช่องว่างความชั่วมันก็จะไหลเข้ามาอีกความชั่วมันก็จะเข้ามาใหม่แต่ถ้าเราละชั่วแล้วเราทําความดี ความดีมันจะไหลเข้ามาปิดกั้นความชั่วถึงแม้ว่าความชั่วจะเข้ามาแทรกแซงแต่มันเข้ามาไม่ได้เต็มที่เพราะว่ามีความดีเต็มอยู่ในใจเรามีความดีปิดกั้นไม่ให้ความชั่วมันเข้ามาได้ง่ายเมื่อเราละชั่วแล้วทำดีแล้วพระเจ้าก็สอนให้เราเข้าใจาสิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยง สิ่งเหล่านี้มีความทุก์ขซ่อนอยู่แม้แต่ความดีเราไม่สามารถที่จะไปยึดมั่นถือมั่นแม้แต่ความดีนั้นได้เมื่อเราล่าชั่วแล้วเราต้องปล่อยวางความชั่วให้ได้เพราะว่าอะไรอดีตก่อละไปแล้วอนาคตก็ยังมาไม่ถึงชีวิตจริงๆคืออยู่ไหนอยู่ปัจจุบันการที่เรามีสติรละลึกรู้ในปัจจุบันนี่ มันเป็นการตัดวัตตะสงสารในจิตใจเราซึ่งถ้าเราสามารถมีสติและเลือกรู้ในปัจจุบันมากๆอันนี้มันเป็นการสร้างอุปนิสัยเป็นการสร้างที่จะให้เราแบบเกิดความเคยชินเกิดสติที่มันเต็มรอบเวลาที่เราจะตายสติที่เราสามารถและเลือกรู้อยู่กับปัจจุบันได้ มันจะไม่เอาอาดีตมาให้เราไปเวียนไหวอีกมันจะไม่เอาอนาคตให้เราเวียนไหวอีกถ้าเราสามารถฝึกสติให้อยู่กับปัจจุบันได้อันนี้แสดงว่าท่านตัดวตัตตดสงสารในจิตใจท่านแล้วท่านไม่ฝึกอย่างนี้นะต่อไปท่านจะทำยากกว่านี้การที่เราจะละอบายการที่เราจะละความสุขกันเป็นทิพย เราต้องละในปัจจุบันนี้ให้มากที่สุดเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นเหมือนกับเป็นพลังให้กับจิตเราเป็นอัตโนมัติถ้าเรายังแบบวนเวียนอยู่กับอดีตอยู่กับอนาคตเนี่ยพอจิตดวงสุดท้ายเราจะดับมันไม่มีสติพอมันไม่มีกำลังพอมันก็จะไปเอาอดีตมาปรุงแต่งเอาความเศร้ามองเอาความทุกข์ มาให้เราต้องเวียนว่ายอยู่ในจิตใจเราไปอนาคตถึงความหวังหรือว่าความกลัวอะไรอะไรต่างๆบางคนก็คิดว่าตนเองจะต้องไปตกนรกไปโน่นไปนี่สติเรามันมันไม่ได้แต่ถ้าเรามีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันให้มากๆท่านจะตัดวัฏฏัสงสารตั้งแต่ท่านยังไม่ตาย